สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับหมวยในช่อง Rixie เพื่อคุณผู้หญิงนะคะ วันนี้นะหมวยจะมาการันตีนะคะ แล้วก็มีแบบให้ความเชื่อมั่นกับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่มีการสั่งซื้อ Rixie กับหมวยนะคะ ว่าเอ๊ะของสั่งออนไลน์ไปแล้วเนี่ยจะมีถึงมือลูกค้าหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมีสลิปมาให้ดูเลยนะคะ ว่าเรามีการจัดส่งจริง ๆ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสลิปนะคะส่งให้ลูกค้านะคะ เยอะมากๆเลยเห็นไหมคะ และเราก็จะตัดรอบนะคะก่อนบ่ายสามโมงนะคะแล้วของเนี่ยก็จะจัดส่งนะคะภายใน หนึ่งถึงสอง วันเลยนะคะ เราส่งผ่านเคอรี่เนาะเคอรี่นี่ก็จะเป็นรถส้มๆใช่ไหมคะแล้วก็จะไปส่งถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าก็รอรับแล้วก็บางคนนะคะอาจจะเก็บเงินปลายทางเนาะก็สามารถจ่ายเงินแล้วก็รับของได้เลยนะคะ วันนี้นะคะถ้าคุณลูกค้านะคะสั่งกับหมวยเองนะคะ มีความเชื่อมั่นแล้วก็ไว้วางใจหมวยได้เลยนะคะ เพราะว่าหมวยเนี่ยจะส่งให้ลูกค้าจริง ๆนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตกขาวมีกลิ่นหรือว่าคันในช่องคลอดปวดท้องประจำเดือนนะคะ บางคนนะคะไม่กล้าปรึกษาใครนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาหมวยได้เลยนะคะ เพราะว่าหมวยเนี่ยเข้าใจถึงความรู้สึกของลูกค้าดีค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยก็เป็นผู้หญิงคนนึงเนาะก็จะมีคนเข้ามาปรึกษาเราค่อนข้างเยอะมากเลย แล้วเราก็จะเป็นที่ปรึกษาให้อย่างดีเลยนะคะสำหรับนะคะวันนี้นะหมวยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันที่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย